นะครับ มาดูที่มาของสูตรพื้นที่สี่เหลี่ยมคางหมูนะครับนะ ข้อกำหนดของการเป็นสี่เหลี่ยมคางหมูเขากำหนดไว้ว่ายังไงนะครับ การจะเป็นสี่เหลี่ยมคางหมู มันต้องมีอะไรนะ ข้อกำหนดของการจะเป็นสี่เหลี่ยมคางหมูต้องมี ด้าน คู่ขนานหนึ่งคู่ นี่ครับ นะ สัญลักษณ์การขนานครับ การจะเป็นสี่เหลี่ยมคางหมูนะ สี่เหลี่ยมคางหมูเนี่ยข้อกำหนดของการจะเป็นสี่เหลี่ยมคางหมูนะครับ ต้องมีด้านคู่ขนานหนึ่งคู่ ในภาพนี้ตอนนี้ด้านคู่ขนานก็คือ AB กับ BC นะครับ เป็นด้านคู่ขนานนะครับ ตัวสูตรของมัน สูตรพื้นที่สี่เหลี่ยมนะครับ ที่ขึ้นต้นด้วย1/2มีหลายสูตรเลยครับนะ มีหลายสูตรเลย แล้วมันทำให้เด็กๆเนี่ยใช้สเปกสปะครับ จำปนมั่วไปหมดเลยนะครับ งั้นตัวนี้เป็นสูตรแรกที่เราเจอนะครับ ของคางหมูเนื่องจากว่าคางหมูนั้น จะต้องมีด้านคู่ขนานในตัวสูตร จึงเห็นคำว่าด้านคู่ขนานครับ เห็นคำว่าด้านคู่ขนานปุ๊บรู้เลยอันนี้สูตรของคางหมู โอเคนะ อ่ะเดี๋ยวค่อยๆดูไปเรื่อยๆนะครับเอาละครับไอ้สูตรเนี้ยที่มาของมันเนี่ยแท้ที่จริงมาจากการที่ แบ่งสี่เหลี่ยมคางหมูนั้นเป็นสามเหลี่ยมย่อยสองลูก ตอนแรกมันก็เป็นสี่เหลี่ยมคางหมู อย่างนี้ เสร็จแล้วเราทำอะไรกับมัน เราไปลากเส้นแบ่งอย่างนี้ครับให้มันเกิดเป็นสามเหลี่ยมสองลูก นะ เป็นรูปที่หนึ่งเป็นรูปที่สองเสร็จแล้วคิดพื้นที่สามเหลี่ยมรูปที่หนึ่งคิดพื้นที่สามเหลี่ยมรูปที่สองแล้วเอามารวมกัน ก็จะได้เป็นพื้นที่สี่เหลี่ยมคางหมู อ่ะ พูดอีกทีหนึ่งย้ำอีกทีหนึ่งสูตรนี้ได้มาจาก การแบ่งสี่เหลี่ยมคางหมูให้เป็นสามเหลี่ยมย่อยสองลูกแล้วคิดพื้นที่สามเหลี่ยมย่อยแต่ละลูกเอามารวมกัน แล้วมันถึงได้เกิดเป็นสูตรอันนี้ขึ้นมาเดี๋ยวลองมาดูครับ นะครับมันมีศัพท์อยู่คำหนึ่งครับระยะห่างระหว่างด้านคู่ขนาน ตัวด้านคู่ขนานเองเนี่ยมันก็คือส่วนของเส้นตรงสองอันใช่ป่ะ อย่างเช่นในภาพนี้ก็คือ AB กับ DC ใช่ไหมครับ ทฤษฎีที่เด็กๆเคยเรียนครับตอนสมัยป .4 เราวัดระยะห่างระหว่างด้านคู่ขนานยังไง เราต้องวัดเป็นเส้นตั้งฉากใช่ไหมวัดเป็นระยะตั้งฉาก เนี่ยครับ ต้องวัดเป็นระยะแบบนี้ครับ ซึ่งตามทฤษฎีที่เราเคยเรียนมาเนี่ยจะวัดตรงไหนก็จะได้เท่ากัน ตลอดเลย จำได้ปะถ้าวัดเป็นระยะตั้งฉากตรงนี้ครับระยะห่างระหว่างด้านคู่ขนานนี่แหละครับ ที่มันกลายเป็นสิ่งที่เรียกว่าความสูงของสี่เหลี่ยมคางหมู สรุปเจ้าความสูงนี้ก็คือระยะห่างระหว่างด้านคู่ขนานครับ เนี่ยตัวนี้นะ ระยะห่างระหว่างด้านคู่ขนาน ว่าเป็นระยะตั้งฉากนั่นเองนะครับ ระยะตั้งฉาก อ่ะตรงนี้ยังจำได้นะ อ่ะเรามาดูกันเลยครับ จะเห็นว่าตอนนี้ สี่เหลี่ยมคางหมู ABCD นั้นเนี่ยเมื่อเราลากเส้นแบ่งมันแล้วเมื่อเราลากเส้นแบ่งเส้นนี้นะครับ มันก็จะถูกแบ่งเป็นสามเหลี่ยมสองลูกคือสามเหลี่ยม ABD สามเหลี่ยมบนนะครับ สามอันบนนะครับ ABD นะครับ รูปหนึ่ง แล้วก็สามเหลี่ยม BCD คือสามเหลี่ยมอันล่างรูปหนึ่ง รูปบน ABD กับรูปข้างล่างนะครับ BCD เป็นสามเหลี่ยมสองรูปนี้นะ อ่ะ แยกคิดทีละรูปเลยครับ ตอนที่เราคิดรูปนี้ก่อน ABD ตอนที่คิด ABD นะครับ เราก็จะได้ว่า มันจะมอง D เป็นจุดยอด AB จึงเป็นฐาน ความสูงวัดยังไง ความสูงต้องวัดจากจุดยอด D ให้ไปตั้งฉากกับแนวของฐาน ดังนั้นเส้นนี้เป็นเส้นสูงของมัน จะเห็นว่าเส้นสูง ก็คือเส้นที่ตั้งฉากกับ แนวของฐาน AB นะครับ หรือบอกว่ามันก็คือระยะห่างระหว่างด้านคู่ขนานนั่นเองครับ อันนี้กับอันนี้เท่ากันครับ อันนี้พอดูออกยังครับ งงไหม อ่ะโอเค เพราะฉะนั้นนะครับ ใช้สูตรพื้นที่สามเหลี่ยมเศษ1/2คูณฐานฐานคือแค่ช่วง AB ครับ คูณสูงนี่คือเส้นนี้ครับ เส้นนี้ก็คือตัวนี้ด้วยครับ h เนี่ยครับมันแสดงความสูงไว้นอกรูปตอนนี้แสดงความสูงไว้นอกรูป นะครับเศษ1/2คูณฐาน คูณสูง ความสูงก็คือระยะห่างระหว่างด้านคู่ขนานเนี่ยครับตอนนี้แสดงอยู่นอกรูปนะครับ อันนี้เป็นของ ABD ครับ ต่อไปก็มาคิด พื้นที่ของ BCD บ้างนะครับ ตอนนี้มันจะมอง B เป็นจุดยอดครับ แล้วมันก็จะมอง DC เป็นฐานครับ DC เป็นฐานนะครับ สูงต้องวัดจากจุดยอดให้มาตั้งฉากกับแนวของฐาน นี่อันนี้เส้นสูงของมันนะครับ เด็กๆก็จะเห็นว่าเส้นนี้ มันก็คือเส้นเดิมเส้นเดียวกันกับเส้นเมื่อกี้นี้ไหม เส้นเดียวกันป่ะ มันก็คือเส้นนี้ด้วยป่ะ เนี่ยสามเส้นเนี้ยมันก็ยาวเท่ากัน สรุปเส้นสูงของสามเหลี่ยมทั้งสองอันเลย มันก็คือระยะห่างระหว่างด้านคู่ขนานนั่นเองนะครับ นะก็คือตัว h นะครับแบบนี้นะ เศษ1/2คูณฐาน คือ DC คูณสูง นี่คือเส้นนี้นะครับซึ่งเส้นนี้ก็คือเท่ากับเส้น h นี่เองครับ เศษ1/2คูณฐานคือ DC คูณสูงคือ h บรรทัดนี้ ใครเข้าใจแล้วบ้างยกมือครับ ใครเข้าใจบรรทัดนี้แล้วยกมือครับ เห็นนะงงๆเปล่า งงเพราะเพิ่งมาป่ะ โอเค ตอนนี้ครูดึงตัวร่วมนะครับเด็กๆสังเกตนะสองวงเล็บนี้สิ่งที่มีตัวร่วมร่วมกันแล้วคือ1/2กับ h 1/2กับ h ที่คูณอยู่เนี่ยครับดึงตัวร่วมออกมาก่อน พอดึงตัวร่วมออกมาปั๊บตรงนี้ก็จะเหลือเป็น AB บวกกับ DC เขียนป่ะ อ่ะ การคูณมีสมบัติการสลับที่ครูเอาวงเล็บ AB บวก DC เนี่ย ขึ้นมาอยู่ข้างหน้าแล้วเอา h เอาไว้ข้างหลัง ก็จะกลายเป็นบรรทัดนี้ สับสนไหม มีตรงไหนสับสนไหมครับไม่มีนะ AB บวก DC เด็กๆ AB กับ DC เป็นด้านคู่ขนานนั่นเองดังนั้นเมื่อเอามันมาบวกกันเราก็เลยเรียกมันว่าผลบวกของด้านคู่ขนานครับเนี่ยครับเทอมนี้ครับ คือผลบวกของด้านคู่ขนานครับ แล้วเจ้าตัว h มันก็คือความสูงของสามเหลี่ยมย่อยสองรูป หรือบอกว่ามันก็คือระยะห่างระหว่างด้านคู่ขนาน แต่ถ้าเราไปเขียนเป็นสูตรเพื่อจะท่องเนี่ยเราก็มักจะไม่อยากจะท่องอะไรยาวๆใช่ไหม เราก็เลยย่อเป็นคำว่าสูงซะ แทนที่จะเขียนว่าเป็น คำว่าระยะห่างระหว่างด้านคู่ขนานเนี้ย ก็เลยกลายเป็นสูตรนี้ออกมาให้เราใช้งานครับ โอเคพอเข้าใจที่มาของตัวสูตรแล้วเนาะ นะเรียนคณิตศาสตร์พยายามให้เข้าใจแบบนี้ครับนะอย่าเข้าใจอย่าใช้วิธีการท่องสูตรอย่างเดียว โอเคท่องสูตรเราก็คำนวณได้แหละ แต่ความเข้าใจพื้นฐานเราไม่มี นะ พื้นฐานจริงๆของมันมาจากแบบนี้นะครับ อ่ะ เอามาใช้งานกันเลยนะครับ ครูให้เวลา1 นาที ท่องสูตรนี้ให้ได้ให้แม่นเลยครับ เพราะต่อไปเดี๋ยวต้องเจอสูตรอื่นอีก มันจะได้ไม่ตีกันครับให้เวลา1 นาที ท่องสูตรนี้ให้ได้ให้แม่นเลยครับ พื้นที่สี่เหลี่ยมคางหมูเท่ากับเศษ1ส่วน2คูณผลบวกของด้านคู่ขนานคูณสูง พื้นที่สี่เหลี่ยมคางหมูนะครับ เท่ากับเศษ1ส่วน2คูณผลบวกด้านคู่ขนานคูณสูง ท่องสูตรนี้ให้ได้ให้แม่นเลยครับ สูตรของคางหมูมันจะมีคำว่าด้านคู่ขนานอยู่ด้วย